เอ้า
ไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง
เกี่ยวอยู่ทางใดลุง
ในบ้านเฮาเองนี่แหละ
เพิ่นให้วันเท่าใดลุง
แสนกว่านะ
แสนกว่าเนาะ
โดย
โอ้ประมาณเท่าใดลุงแสนกว่านี่
150,000
150,000
แม่น ขี่รถไปเองมัน
ไกลแต่บ่จากนี่บ้าน
ก็ประมาณนี่แหละนี่นะชนบ้านนี่ไปก็นี่นะ
อ๋อไปทางนี้เนาะบ่ไกลปานใดเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่น
โดย เฮานั่งโอลมนี่ก็ได้ลุงเอ้ยมันจังแจ้งแน่เนาะ พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนฮอดซานทางลุงน้อยเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย ปาค่ำมืดแล้วเด้อ เอาสบายดีน้องเตี้ยเฮาคือเก่า มาหาลุงน้อยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อุ้ย ลุงน้อยเฮาอยู่บ่เนาะเนาะ ระวังล้มเด้อน้องเตี้ยเด้อ ไปเนาะ ไปหาทางลุงน้อยก่อนพี่น้องว่าอยู่เฮือนอยู่ซ่านหรือบ่เนาะ <coughs> โดย ก็ยังอยู่เนาะ สบายดีเด้อป้าเด้อ โดยเห็นหยังเนาะ อ๋อ เห็นหยังหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำนะบ่นี่
บ่ได้นึ่งและกินข้าวเย็น
เอ้าคือกินข้าวเย็น
กินข้าวเย็น
เอ้าคือว่าซั่นเนาะลุง
ข้าวเย็น
อ๋อเอ้าเห็นหยังลุงน่ะเฮาสบายดีเด้อลุงเนาะ
สบายดีจาก
โดย
เสือกมัดมันยอดมาพี่เนี่ย
อ๋อ โดย
มาแต่เกี่ยวข้าวลุงน้อยกะ
เอ้า
ไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง
เกี่ยวอยู่ทางใดลุง
ในบ้านเฮาเองนี่แหละ
เพิ่นให้วันเท่าใดลุง
แสนกว่านะ
แสนกว่าเนาะ
โดย
โอ้ประมาณเท่าใดลุงแสนกว่านี่
150,000
150,000
แม่น ขี่รถไปเองมัน
ไกลแต่บ่จากนี่บ้าน
ก็ประมาณนี่แหละนี่นะชนบ้านนี่ไปก็นี่นะ
อ๋อไปทางนี้เนาะบ่ไกลปานใดเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่น
โดย เฮานั่งโอลมนี่ก็ได้ลุงเอ้ยมันจังแจ้งแน่เนาะทางดอดไฟ
ตั้งให้เพิ่นได้ให้ตั้งให้บ่าวชาลี
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกป้าเดี๋ยวจืนเอาก็ได้ดอกเนาะบ่เป็นหยังดอกป้า อ๋อ
บ่ตั้งไงนะอย่าเอาตั้ง
โอ้ยอย่าดอกป้าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ให้ป้าเพิ่นพักผ่อนเนาะพอดีป้าเพิ่นก็ <coughs> เป็นได้ป้านี่สุขภาพแข็งแรงอยู่บ่
กินข้าว
โอ้ย <laughs> ป้าเฮาก็เนาะ
พี่มานั่งพี่
อ๋อเอาจ้ะพี่น้องเอ้ย โอ้ยขอบใจหลายๆบอกว่าบ่แก่มาก็ให้ยังแก่มาให้เนาะป้าก็ได้เนาะ โดยไปหาเกี่ยวข้าวติลุงมื้อนี้
โดยไปเก็บข้าวคู่มือแล้วพอได้
อ๋อ ไปทุกมื้อไว้บ่ได้ขายเครื่องขายของบ่ใช่เดี๋ยวนี้
บ่แล้วไปเก็บข้าวตัวนี้ก่อนขายก็ พอได้กินได้ยากกันแล้ว
อืม โดย หาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะช่วงนี้
แม่น4:30ก็มา
อืม ไปเพิ่นบ่ได้ให้ข้าวบ่เอาเป็นเงินนะบ่เดี๋ยวนี้
บ่เอาเป็นเงินเลย
เป็นเงิน
แล้วก็ชื่อน้ำมันก็ 20,000เอาข้าวถือไปของกับข้าวน้ำของเพิ่น
กินข้าวอยู่นำเพิ่นบ่
บ่ข้าวเฮาเองของกินของเพิ่น
กินข้าวเฮา อ๋อเขากินนำเพิ่นแต่ว่าข้าวเฮาเอง
โดย
อ๋อโดย เป็นจั่งใดลุงเกี่ยวข้าวน่ะเอาเพิ่นเขาเจ้าเอาเป็นกำบ่หรือว่าเอาเป็นวัน
เป็นวัน
เป็นมื้อเลยเนาะ
โดย
อ๋อ
หลายคนแล้วไปก็
หลายคนอยู่บ่
แม่นพุ่นหน้าเตยก็มา รับจ้าง
เป็นตาม่วนแท้เนาะ
แม่น <laughs>
<laughs> เกี่ยวข้าวหลายคนนี่ม่วนเด้เนาะป้าเนาะ
โดย
แซวแซวแล้วเกี่ยวข้าวนี่ มื้อนี้ก็มาอัปเดตเบิ่งทางคือลุงน้อยพี่น้องเอ้ยมาอัปเดตอีกเทื่อหนึง บ่ได้มาแต่เหิงนะลุงเนาะจักมื้อแล้วเนาะเหิงบ่
บ่เขาบ่เป็นหยังค่าเวียกค่างาน <laughs> น้อยก็ไปนั่นนี่แหละ
<laughs> ก็พอดีก็แล่นเวียกหลายหม้องหลายบ่อนแหน่
แม่น
พอดีก็คิดฮอดลุงน้อยมื้อนี้ก็เลยขึ้นมาพี่แน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ขอบใจ
<laughs> ก็สิมาแจ้ง ข่าวอยู่คือเก่าน่ะก็ว่าเรื่องชงเรื่องสร้างนี่แหละแต่ว่าเพิ่นยังบ่ว่าง
โดย
เดี๋ยวก็สิให้ทางบ่อแสนเพิ่นอัปเดตอีกเทื่อหนึง เนาะทางนี้ก็ยังบ่ฮู้แน่นอนเนาะ
โดย
ต้องถามเพิ่นแหล้วบ่อแสนเฮาคือเก่าเพิ่นแหละเนาะเพิ่นสิบอกชัดกว่านี้เนาะ
โดย
<laughs> ก็นี่มาอัปเดตเยี่ยมยามทางลุงน้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย น้องเตี้ยผู้ไปนั่งนำลุงน้อยพุ่นไป
พี่มานั่งพี่นาง
น้องเตี้ยไป
เราเป็นหมู่ลุงน้อยแน่
ไป ใครเฮือนอยู่ใกล้กับลุงน้อยซ้ำน่ะไป ไอ้หล่าไป ไป ไป ไปนั่งเล่นนำลุงน้อยเด้อ
มานั่งพี่แหละ
เมื่อยสิอาบน้ำอยู่เนาะ อาบบ่ แม่นบ่จักว่าบ่อาบน้ำอยู่จัก อาบอยู่เนาะ <laughs> ช่วงนี้ไปเกี่ยวข้าวแล้วลุง
โดยไปคู่มือแหละเพิ่นนี่ไปบ่ได้แล้วบ่หันบ่แฮง
อ๋อ
เฮ็ดพอเฮ็ดเวียกเรื่อง
เป็นจั่งใดป้าช่วงนี้
มึน มึนตีน
เอ้า มึนตีน
มึนแข้งมึนขาขอโทษเพิ่นแน่เว้าเจ้ากะ
ยังเป็นคือเก่าอยู่บ่
มันเป็นคือเก่าหั้นแหละ
อ๋อยังบ่คายเลยบ่
กับตาก็บ่เห็นหุ่ง
ตาก็บ่รู้
อ๋อ
ตาก็บ่เห็นหุ่งเมื่อยไปกวดแล้วโรงหมอก็หมดแต่เงิน
เป็น
กับผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นและซอยกะ
จั่งใดจ๊ะป้าตา
เป็นอักเว้าในอาการเพิ่นเว้าสู่ฟัง
ตามัน บ่เห็นหุ่งมันมัวๆ
สีมัวๆ
เป็นเบาหวานเป็น
เห็นแน่บ่เห็นแน่บ่ป้า
กระเพาะ
หากไปกวดอยู่บ่
ไปหั้นแหล้ว
กวดหั้นแหละ
ไปกวดแล้ว
เป็นเบาหวาน
เพิ่นว่าเป็นเบาหวานเนาะ
โดย
อ๋อเบาหวานขึ้นเบาหวานขึ้นตาบ่
เบาหวานแห้ง แม่น
อ๋อ
แล้วก็เป็นเลือดจางแล้วก็ เป็นความดันแล้วก็เป็น หัวใจเต้น ไปกวดอยู่รักษานี่ไปกวดของหมอจีน
อ๋อ โดยโดยโดย
ไปแล้วก็ หมด170กวดน่ะกวดแต่บุญทรงเฮือพุ่นแหละ
อื ม แต่ว่าตอนนี้ก็ทันได้ไปกวดอีก
บ่แล้วบ่ได้ไปแล้วมันบ่มีเงินแล้วก็เลยโจะก่อน
อ๋อทางลุงก็ได้หาเงินหาค้ำก่อนเนาะ
แม่นหาเงินไปซื้อกินซื้อยากนี่แหละ
โดยโดยโดยพอได้กินได้อยากไป
ขายก็ได้อยู่เล็กๆน้อยๆแล้วขายอันหนึ่งก็บิดอันหนึ่ง
หา
ซื้ออันนั้นอันนี้มากินขายแน่ซื้อกินเองแน่
เออก็มีแหน่เนาะลุงเนาะ
โดย
หาขายแหน่กินแหน่เนาะธรรมดาพี่น้องเอ้ย
แม่น
คือว่าแหละคนเราก็ต้องหาเฮ็ดแหน่กินนำแหน่เนาะสิหาอย่างเดียวบ่กินเลยก็บ่ได้มันก็บ่แม่นเนาะ
แม่น แม่น
อ่า
เสียค่าไฟค่าน้ำซื้อถ่านแน่ลุงน้อยก็ค่าไฟก็ประมาณ20ปลายพันนี่แหละ
อืม เดือนนี้บ่
แม่นบ่เดือนนี้ยังทันเก็บเดือนบางแล้ว 26,500ลุงน้อยเสียแล้ว
อืม อ๋อ เดี๋ยว
ต้องเบิ่นละอันละแนวแล้วแม่นครึ่ง
นี้ทันได้เก็บเนาะ
ลูกก็
อืม
เขาก็เข้าโรงเรียนในหาแน่หาแต่เป็นเช้าลูกมันก็
อืม
เขาก็หารับจ้างเองเขาแหละ
โดยโดยโดย
พอได้กินได้ยากลูกก็
หาเองเรียนเองเนาะ
แม่น
อ๋อก็ใครอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ได้พอเอาตัวเองรอดเนาะ บ่ได้พึ่งพาอาศัยพ่อก็ดีแล้วเนาะ
แม่นวันที่เป็นเช้าก็ไปเฮ็ดคือเก่าแล้วน้องหม่อม
น้องเพิ่นก็เก่ง ถือว่าเก่งแล้วพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็พากมาอยู่บางเดือนเก้ากับเดือน10น่ะหมดแล้ว
ที่ อื
บ่ได้พากแล้วบิดบุญแล้วเพิ่นก็บ่มีแน่
ม โดยโดย
ซื้อเครื่องเรียนก็หมดเกิบเกตซื้อเองในน้องหม่อมจ้ะน่ะ
โดยโดย
อ้ายก็ซื้อเองหาเองรับจ้าง
โดย
ให้เพิ่นคือเก่าหั้นแหละเนาะ
โดย
น้องเจ้า อ้ายหำน่ะ
โดยก็ดีแล้วเนาะที่ว่าเพิ่นยังเอาตัวเองรอดเนาะที่ว่า
แม่น
บ่ขอเงินพ่อแม่คือว่าแหละเนาะพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าทางเพิ่นเก่งหลายๆแล้วเนาะ อืมก็ยังเป็นคือเก่าเนาะ
โดย
มันก็ค่ำมืดแล้วเนาะลุงมื้อนี้โอ้ยมาก็ค่ำมายามใดยุงกินตลอดเลยนี่
ยุง
อะฮะ
ยุงหลาย
เออเป็นน้ำมันมันเพิ่นก้นน่ะบ่เนาะ ทันได้ก้นบ่
ยังเดือน11 12เดือน1พู้นแหล้วมันกล
อันนี้มันของเพิ่นบ่หรือว่า
แม่นของเพิ่นของ
ของเจ้าของที่ข้างๆนี่เนาะ
เฮือนใกล้ในบ้านแม่นแล้ว
อ๋อแต่เก่าเพิ่นก็จ้างก้นอยู่บ่
จักบ่ฮู้เลยว่าเขาก็มาอยู่ปีนี้
เออ
ยังบ่ฮู้จักจ้างแล้วว่าวันหนึ่ง150,000คือกัน
จ้างคือกันเนาะ
แม่น
ถ้าว่าเพิ่นจ้างเราก็จั่งไปก้นเนาะ
แม่นไปลุงน้อยนี่ไปหมดนะไปจ้างเชียหญ้าไป
อื ม โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้อยู่บ่ได้แคะเวียกนะลุงน้อยเฮ็ดได้หมด
อืม ดีแล้วลุงเอ้ยให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไป
โดย
พอได้อยู่ได้กินซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะ โอ้เข้ามานี่คือมิดจีรีเนาะอยู่แถวนี้เนาะ
มิดได้แล้ว
โอ้
เสียงนกเสียงหนูฮ้องแล้วมื้อแลงก็นก
เนาะ แม่งยังฮ้องอี้อยู่นี่แม่งอีห้อยบ่แม่งหยัง
แม่นนะ แม่นแม่จรีดบ่เฮ้ย
แม่งจิ้งหรีดบ่
แม่น
อ๋อ เสียวๆอยู่เนาะ เดี๋ยวก็มีคนมาอยู่หลายแล้วบ่เนาะก็ว่านั่นเนาะ
แม่น
คือว่าแล้วช่วงนี้เนาะลุงเนาะเพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ
แม่น
อาจก็สิบ่ได้อยู่
บ้านนี่มีแต่จ้างหมด5ไร่10ไร่20ไร่จ้างหมด ปั่นก็จ้างบ้านอันนี้
อ๋อ อยู่นี่น่ะบ่
โอ้ยอมรับเขาไทยขาดก็จ้าง5ไร่10ไร่จ้างทั้งไทยทั้งขาดนี่300,000ผู้ไทยผู้ขาดน่ะ
อื
ทั้งดำพร้อมน่ะ
ม
เพิ่นให้300,000เพิ่นพู้นน่ะ
โดยโดย
ชั่วทั้งไทยทั้งขาดทั้งดำพร้อมมันนะ
อืม
โลกานี่ก็ มัด2,000บางบอนก็มัด1,500
โดยโดยโดย
ลุงน้อยมีแต่ดำลุงน้อยนะ
อืม
ไป
เนาะ ช่วงนี้ว่าแหน่เท่านี้เพิ่นก็จ้างเอาเนาะ
แม่น
ก็ดีแล้วลุงเพิ่นจ้างใครก็เพิ่นบ่จ้างเด้
แม่
เราก็จะได้ไปดำไร่ดำนาเนาะป้าเนาะ
โดย
<laughs> ดำไร่ดำนาเราก็เพิ่นก็จ้างเราเราก็ได้เงินมา
โดย
ซื้ออยู่ซื้อกินเลย
โดย
อืม อยู่พี่ก็หนาวบ่ลุง
หนาวแหละ <laughs> แม่นอาบน้ำก็หนาวแหละ
เริ่มแล้วนะเนาะ อ๋อพอดีแล้วได้ต้มน้ำอาบบ่แต่ละมื้อนี่
บ่ลุงน้อยอาบน้ำพุ่นแหละบ่ได้ต้มแหละ
อ๋อป้าเลยอะ
บ่ได้ต้ม
เพิ่นอาบ
บ่ได้ต้มอ๋อ
อาบแต่เว็นแล้วแหละ
อ๋อโดยโดยเห็นว่าจวนหนาวอย่าว่าต้มน้ำอาบ แต่ละเทื่อแต่ละปีเนี่ยต้มน้ำอาบอยู่บ่
บ่ต้ม
บ่ต้มบ่
โดย
อ๋อหนาวส่ำใดก็บ่ต้ม
บ่ต้ม
<laughs> บ่ย้านแบบช็อกบ่หยังบ่แบบเวลาเราหนาวแรงหั้นนะ
อันหนาวแห้งอยู่ก็บ่อาบ
อือ คือว่าเนาะ
หนาวแห้งรีบ่อาบแล้ว
แม่นแล้วบ่กล้าเสี่ยงกับชีวิตแหล้วเนาะ
โดย
<laughs> น้ำเย็นจะจ้อยนะอุ้ย
เย็น
สะบั้นนะโอ้ยบ่ไหวอันตรายพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม มาแต่เกี่ยวข้าวแต่เกี่ยวน้ำติลุง
โดย
บ่ได้ไปขายเครื่องมาจักมื้อแล้วลุง
พุ่นแหละบ่ได้ไปแต่มื้อสิเจ้ามาพุ่นแหละเขาว่าลุงน้อยไปเกี่ยวข้าวไป
จักมื้อแล้วบ่ได้มานี่ ฮอดบ่
ช่องชะมื้อเนี่ยโมงนี้แหละ
เออแม่นบ่ลุงปาน 4-5มื้อได้จักเนาะ
เออ4-5มื้อแหละลุงน้อยเขาว่าสวนไปลุงน้อยไปเกี่ยวข้าว <laughs> เออ
เนาะ ประมาณนี้แหละ อื ม
ก็ไป
โดยโดย
ว่าวันจันทร์วันอังคารพุ่นแหละสิไปขายน่ะไปแล้ว
จันทร์วันอังคารสิฮอดนี่บ่
โดย
อืม คิดว่าลุงไปเกี่ยวข้าวบ่อันนั้นไป ขายเครื่องทันได้มาบ่วะ
บ่ไปขายเครื่องกับตัวนี้ได้หลายกว่าได้
<laughs> อ๋อเกี่ยวข้าวนี่บ่
ตัวนี้เกี่ยวข้าวได้หลายกว่าได้
โย่เนาะเราบ่ได้ลงทุนเราใช้แต่แรงก็ได้เงินแล้วเนาะ
เออ แม่น ตัวนี้ได้หลายอันนั้นเพิ่นทั้ง
อันนั้นโอ้นั่นก็ได้
หมดน้ำมันทั้งซื้อกินก็เหลืออยู่8-90มาในทงเฮือในเฮือนน่ะกำไรก็ยังคือเก่าทุนยังคือเก่า
อ่า มันก็ได้คนละแบบ
แม่น
แม่นแต่นี่ก็สิมีค่าใช้จ่ายแหน่
แม่นจ่ายก็บ่หลาย
แต่มันก็ใครก็เราบ่ไปหาเนาะลุงเนาะ
แม่น แม่น
มันก็คนละแบบ แต่ว่าตัวนี้ก็แบบหนึ่งตัวนี้เราใช้แรงเนาะเราเก็บอย่างเดียวเด้
โดย อันนั้นเพิ่นซื้อเพิ่น10ขึ้นเมื่อ5,000บ่มีได้
อ่า แม่น
10 15ขึ้นเมื่อเราซื้อไปต่อเขานะ
มันก็มีแหละ
เออเราไปขายต่อ
อันนี้มันคือการลงทุนเด้ลุง
โอ้ลงทุนตัวนี้
ธุรกิจเนาะ
ได้จิน้อยเออ
<laughs> การค้าการขาย
ซื้อ 50 ยังได้อยู่ 20,000 ปลายมาเนาะแสนหนึ่งก็ยังอยู่
โดยโดย
และโฮมใบเฮว่าฉุกเฉินเป็นคำ
อืม
มืดมาแล้วมันบ่ทงบ่ทันนะนะ
โดยโดย
ไปขอไผยืมไผคันผู้ใหญ่เพิ่นบ่เบิ่งก็ บ่ฮอดปานนี้แหละลุงน้อยกับป้าเจ้านี่ผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งก็
โดย
ในคนเบิ่ง
ดีใจหลายลุงน้อยได้ส่ำนี้ก็ดีใจแหละ
โดยเนาะ
แม่น
ถ้าว่าเฮือนขึ้นหลังคาขึ้นนี่แฮ่งกว่านี้เนาะลุง
โอ้ยคือแฮงก็ม่วนแล้วลุงน้อยไปรับจ้างนี่ได้คือเขาเนาะโอ้ย
โอ้ย
ไปหารับจ้างนี่หันใจมอนและอันนี้ก็หันใจมอนคือกันอันนี้ก็
อ๋อ เดี๋ยวก็ได้แหล้วเนาะ
โดยสาธุ
เดี๋ยวก็ได้แหละลุงเอ้ย
หนาวแล้วนี่
หากคือว่าแล้วก็ต้องรอคือกัน เนาะ
บ่ได้ติของเพิ่นให้เพิ่นให้น้อยหลายก็
คือว่าทั้ง คือว่าทั้งช่างเพิ่นก็ยังบ่ว่างช่วงนี้เพิ่นก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ
แม่น แม่น
ก็เร่งก็บ่ได้เด้พี่น้องเพิ่นก็คาเวียกคางาน
บ่ ลุงน้อยก็บ่ได้ว่าหยัง
<laughs> ก็แนมได้เนาะลุงเนาะ
ติดตามเพิ่นให้น้อยก็ได้ได้เพิ่นให้น้อยให้หลายก็บ่ได้ติของเพิ่นให้
ยามใดก็ได้เนาะ อืม โดยโดย
มาแบก็ดีใจลุงน้อยก็
โดย
ลุงน้อยก็บุกบืนไปเรื่อยๆนี่แหละ
ข้อยเห็นรถแต่เว้น
เดี๋ยว
รถ
ว่าบ่าวเชนมา
รถตะเวนพุ่นบ่ ป้าเห็นอยู่ไส
เด้กลายเป็นนี้
อ๋อตอนประมาณ
ข้อยอยู่ในเฮือน
5 โมง5โมงกว่าๆนี่ไปแวะทางเรือนนั่นน้องเตี้ย
โดย
ไปเบิ่งเรือนน้องเตี้ยว่า
ไม่ใช่ว่างั้น
ก็ได้แวะกินข้าวอยู่หั้นเลย
โดย
ก็ได้ถ่ายคลิปอยู่หั้นแล้วก็มาหาทางลุงน้อยเลยบัดพี่น้องเอ้ย ก็แวะมาเยี่ยมมายามทางลุงน้อยเลยสามกับเพื่อน คือว่าแท้ช่วงนี้ก็เวียกงานหลายลุงในช่วงนี้
โอ้ยบ่ได้ติ <laughs> บ่ติทั้งบ่าวซาลีแล้วก็บ่าวแซนบ่าวจิต
<laughs> โดยเนาะ
บ่าวคำเพิ่นก็เวียกเพิ่นมาก็ ดีใจนะบ่ได้ว่าใดๆดอกลุงน้อยก็
โดย ก็คิดฮอดคือกันในลุงก็เฮ็ดได้ซะเวียกงานมันก็อยู่หลายเนาะก็
แม่นไง
ไปบ่ท่วงบ่ทันนี่ก็บ่ว่ากันได้ลุงเอ้ย
บ่ได้ว่าใดๆสมมุติมีแต่เขาเลยถามได้ลุงน้อยได้จากน้ำเพิ่น
<laughs> โดย
พุ่นแหละฮอดมื้อฮอดวันพุ่นแหละ ค่อยก็บ่ฮู้นำเพิ่นเพิ่นให้หลายน้อยก็สาธุ
โดย
หมู่ถามอยู่
อืมเนาะ กินข้าวกินน้ำยังอย่าลุงมื้อนี้
มื้อนี้ว่าสิตำบักถั่วบ่กับ
อืม
แจ่ว จีนางขึ้น
ตำบักถั่วเพิ่นให้มาบ่หรือว่าซื้อเอา
บ่ชื่อเอาแล้วมัน 5,000 บักถั่วให้เด้ <laughs> ซื้อเอา
อ๋อ ตำบักถั่วกินกับข้าวเย็น
แม่นข้าวเย็นก็มันอ่อนเด้อบ่าวสาลีเอ้ย
อ๋อ
ลุงน้อยซื้อข้าวไหม้ลุงน้อยซื้อโลนึง 15,000 10 โลพอดีแสนห้า
ข้าวไหม้บ่ โอ้ แต่แซ่บแท้เด้ข้าวไหม้เนาะอ่อนอ่อนแขวแด้เนาะ
แม่นข้าวไหม้ อ๋อแม่น
หอมห่อยๆเด้
กินข้าวไหม้คือกันลุงน้อยก็แต่ว่าได้ซื้อ
ใครแล้วใครโกนึกว่ายังมากินข้าวเก่าเนาะ
บ่ข้าวเก่าหมดแล้ว
บ่แห้งแล้ว ข้างก็ไตงานหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> กินข้าวไหม้คือกันลุงน้อยก็
<laughs> โดยโดย
พอดีแสนห้า10 โลแล้วก็
อ๋อ
ข้าวไหม้ก็ยังแพงอยู่เนาะ
10 โล150,000
โลนึงอัน 15,000 เด้
โลหนึ่ง15,000
แม่นบ่ก็แม่นแล้วเนาะ
โลหนึ่ง15,000 2 โลบ่ลุง
10 โล
10 โล
โดย
เท่าไหร่น้องเตี้ย โลหนึ่ง 15,000 10 โล
โลหนึ่ง 15 10โลบ่
เท่าไหร่ใจเก่งเลขนะบ่จะได้บ่เก่งเลข ผู้ไปนั่งอยู่ไว้ผู้นั่งบอกว่าเด้อ เท่าไหร่ โลหนึ่ง 15
โลหนึ่ง15
แอน10 โลจักแสน
10 โล
ลงมาคุยโทรศัพท์ก่อนเนาะ
ฮัลโหลสบายดี
เขาเลยเนาะเอา
โดย
เท่าไหร่น้องเตี้ย ให้เจ้าหน่อยเฉลยได้ให้ลุงน้อยเฉลยได้นี่ ยอมบ่
140,000
แม่นบ่ลุง140,000 บ่
บ่ 150,000
อ้าวถึก ได้มาเก้าเจ้ามื้อนี้ <laughs> บ่ให้มาเก้าเด้อมื้อนี้เด้อ ขนาดว่ายังบ่จักดอกว่าก็คือบ่เก่งเลขคือกัน เนาะ คำมือติดตาเลย พอดีทางลุงชายเข้ามากันนี่มีงานบ่กินนี่
โดย
เพิ่นว่าจังไดลุง
ว่า
ถ้าเขาจ้างมาแพงเลย
ว่างบ่มาเกี่ยวเขาก็ว่ายังบ่แล้วนะ บ่รู้จักไปทางใดบ่รู้จัก
อ๋อ เพิ่นโทรมาไปคนเข้าบ่
ว่าทางไหน แม่น
อ๋อ
ทางบรรทัดพุ่น
ทางวัดธาตุ
ก็ไปผู้เดียวกันน้อยก็บ่ไปและนาไกลเด้
ได้
แม่นแหละเนาะค่ำมืดเนาะ
โดย
เดินทางผู้เดียวมันก็อันตรายแน่ช่วงนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันค่ำมืดมาแล้วเด้ อีกอย่างหนึ่งก็โอ้ยรถใหม่ๆสิโอ้ย
แม่นลุงน้อยก็ย้านแหล้ว
ก็มีแบบโจรจีนอยู่บ่ลุงแถวนี้
ก็
ที่ว่าลักหลอกลักรถมีอยู่บ่แถวนี้
มีแหล้วเฮาก็บ่ฮู้จักแม่นไผหักระวังไว้แหละ
มีบ่ อ๋อความปลอดภัยดีที่สุดเนาะลุงเนาะ
ลุงน้อยก็ใส่กระแจไว้ล็อกไว้
อ๋ออันนี้ก็โซ่ล็อกไว้อยู่บ่
ใส่อันกระแจแล้วก็เอาเตียงอัดแล้วก็เอาสังกะสีอัดก็ใส่ ล็อกกระแจทางนั้น
ล็อกไว้ดีลุงหน้ารถหน้าเฮือนก็ล็อกไว้
โดย
กันไว้ดีกว่าแก้เนาะ
โดย
นี่ตกอยู่น้องเตี้ย เนาะ จะว่าป้าหิวข้าวหรือจักบ่
บ่บ่ได้หิว
<laughs> เห็นว่าป้าหิวข้าวเนาะ
บ่ได้หิวข้าว บ่
เห็นทางป้าเพิ่นบ่ค่อยได้เว้าเนาะ
บ่ได้หิว บ่ได้หิวนะ
โดย อ่ะส่ำนี้เด้อลุงเด้อเดี๋ยวทางงานน่ะก็สิได้กลับก่อนบัดนี้
โดย โดย
อยู่ดีมีแฮงเด้อลุงเด้อเนาะแต่มื้อหน้ามื้อหน้าได้สิมาเล่นมาเยี่ยมมายามนำใหม่มาอัปเดตใหม่เนาะ
อาสบายดี โดย
ว่าทางเฮือนซานลุงน่ะฮอดไสแล้วเนาะ
โดย
เดี๋ยวก็สิให้ทางบ่แสนเพิ่นเข้ามาโอ้ลมต่อเนาะว่า
โดย
เรื่องราวเป็นจั่งใดก็ต้อง
โดย
ถามทางบ่แสนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ได้สิมีข่าวดีหรือข่าวจั่งใดเนาะก็ต้อง โอ้ยบ่บอกดอกเนาะต้องถามเนาะ
โดยโดย สาธุบ่าวชาลีเอ้ยเดินทางปลอดภัยเด้อ พร้อมด้วยบ่าวแสนแล้วก็ น้องเตี้ยหั้นแหละแล้วก็มีสุขภาพเข้มแข็งเด้อบ่าวชาลีเด้อ
โดย โดย
สาธุมั่นยืนร่ำรวยเจ้าค่ะ
โดยอ่ะจังไดเนาะมื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังมาให้เด้อลุงเอ้ย
โอ้ยบ่ว่าหยังนะมาเห็นหน้าก็ดีใจแล้วลุงน้อยก็
อ่า <laughs> เอามื้อหน้ามื้อหน้าได้สิซื้อเครื่องซื้อของมาฝาก มื้อนี้ก็มาปุ๊บปั๊บก็เลยมาเล่นเลยมื้อนี้เนาะ
โดย โดย
มื้อหน้ามื้อหน้าเดี๋ยวสิซื้อของมาฝากให้ลุงเด้อ
โดย
โตน้องเตี้ยก็จะกลับแล้วบ่น้องเตี้ย มันจะกลับแล้วจักเพื่อบ่าวอยู่นี่ <laughs> ลุงเนาะเอาสบายดีเด้อลุงเด้อ
โดย โดย
สบายดี อ่ะน้องเอ้ยเนาะ น้องเตี้ยข้าน้องเตี้ยกลับก่อนบัดนี้
ยังเหลือแต่เปอร์เซ็นต์
อ้าวยังบ่แสนบ่ซะ
เปอร์เซ็นต์ก็
เอาพี่น้องเอ้ย
พออีกแล้วพอดี9 โมงเลย
ปุ๊ ป่าติโท ผักแน่ดีพี่น้องแจ้งขั้วรถเนาะโอ้ย จังไดเนาะทางว่าแสนเฮา คือว่าว่าแสนมีของดีบ่
ฮะ
ของดีมาเปิดโชว์จักบาทเนี่ยนะอันนั้นมาจากอันออสหยังนะ
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย เดี๋ยวจะโอ้โห โอ้คักแท้นี่เดี๋ยว
เตี้ยแน่เรื่องเตี้ยเด้อ
จะปิดแฟลชก่อนพี่น้องเลยป๋อ
บ่
คักแท้นี่
ระวังเว้น
ให้กูกังเวียน ยังนี่คือยังคือน้อยๆนึงคือ
แน่เนาะ
จิ๋วแต่เจียวแท้เนาะ
โอ้จิวตะเจียวได้นี่
ป๋อผู้
โอ้เห็นเบิด
ป๋อกลางแรกว่านี่นะ
ลองแต่เมื่อคืนนี่ผู้
เห็นเหรอ ป๋อคือลองแต่เมื่อคืนนี้
อ้าวเนาะถ่ายคลิปเอ้เมื่อคืนนี่
อ๋อคักแท้เนาะ
เห็นเฮ็ดพุทธิพี่น้องเนาะ
ยังบ่ฮอดเทื่อ
มี จะกักว่าแซนนี่
เรามันก็ปั๊มได้ซำนี้แหละ
แซนน่ะเบิดชะนี่บ่
แม่น
เหลี่ยมเลยฮะ
เบิดแล้ว
เลิศแล้วเนาะ โอ
เปอร์เซ็นต์
้
ยังบ่ฮอดพุ่นแล้ว
ถือว่าป๋อกว้างว่ะเนี่ย
ได้บ่เท่านี้แหละ เรากวก
ป๋อไฟโซลาร์เซลล์ยังอายเนาะดึกดีพี่น้องเอ้ย
ไปอันนั้นทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากมา
อ๋อ
ฝากมามาเตียงเนาะ
โดย
ของฝากของต้นพี่น้องมาลองเบิ่ง
จาก ออสเตรเลีย
เออ
แจ้ง
มัดตัวเองไว้ในเสา
ฮ้อนเด้
ฮ้อนบ่โอ้ไฟวะว่าแซน
โอ้
เอ้า
เอาพี่ตือเองเลยบัดนี้
มืดเลยบาดนี่คือค่ำแท้บาดนี่
เห็นบ่หั่นน่ะ
บ่เห็นแล้วเอ้า อยู่นี่บ่ซะ <laughs> โอ้
มีสามครั้ง
อ๋อบ่เห็นเลย
โอเคโอเคเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปหาทางลุงน้อยก่อน
พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่าหลายอย่างเนาะสบายดีเด้อว่า
ในโทรศัพท์ก็เห็นบ่
โดยสบายด
แซน โดยี
เนาะสบายดี
ให้แต่สิให้ทางว่าแซนเพิ่นไปหาโอลมทางลุงน้อยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวสวัสดีก็ สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเนาะ ไป ที่โทคำเลยได้บาดนี้เนาะ เอากลับคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย